สวัสดีครับผมดีม Outdoor Life Shop นะครับผมนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือร้าน Outdoor Life Shop ของเรานั่นเองนะครับผมนะครับด้านหลังนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับผมก็คือนะครับตะเกียงนะครับ FEUERHAND นะครับผมเนี่ยนะครับที่มันมีหลายๆสีอยู่ตอนนี้นะครับที่พี่ๆในกลุ่มกำลังตามหากันอยู่ใช่ไหมครับผมไม่รู้ว่า ในร้านของเรามันจะมีสีที่ตอบโจทย์พี่ๆกันอยู่หรือเปล่าที่กำลังตามหาอยู่ตอนนี้นะครับก็ มันเป็นตะเกียงที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับผมที่ร้านเรามีนะครับ เป็นตะเกียงที่ราคาที่จับต้องได้นะในราคาเริ่มต้นแค่ 1,450 บาทนะครับจนถึงราคา 2,200 นะครับแล้วแต่สีเลยแต่ละสีจะราคาไม่เท่ากันนะครับผมก็ แล้วตะเกียงตัวนี้นะครับมันจะใช้แบบก๊าซแอลกอฮอล์นะครับหรือไม่ก็ 3 2 1ตะเกียงรุ่นนี้นะครับมันจะใช้น้ำมันก๊าซครับหรือว่าน้ำมันพาราฟินนั่นเองนะครับผมนะครับซึ่งเราซื้อไปเนี่ยมันก็จะมีตัวไส้ให้เลยนะครับผมที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็ ร้าน Outdoor และช็อปจังหวัดอยุธยาฝากไว้ด้วยครับสำหรับตะเกียง FEUERHAND นะครับผมพี่ๆท่านใดที่ตามหารีบมาเลยนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยครับ